สำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่อยากตกงูลึกโบราณนะ เป็นปลาที่เข้ามาใหม่ล่าสุดนะคะ ทุกคน แล้วไม่รู้ว่าต้องไปตกที่ไหนตกอย่างไรหรือว่าดูยังไงนะคะ วันนี้พี่จะมาบอกเนะเนี่ยคือพี่เริ่มเอาหลายๆคลิปมารวมกันเลยนะคะ ตอนนี้พี่ก็ลงน้ำวนนะนี่ก็จะเป็นครั้งแรกๆกับการตกแล้วก็ครั้งสุดท้ายของการตกของพี่นะ ก็คือคลิปปัจจุบันประมาณนี้ค่ะ ให้เราเข้าน้ำวนมานะคะ ทุกคน แล้วพี่ก็แนะนำให้เราเปิดเรดาร์นะคะทุกคน เพราะว่าเรดาร์มันมีผลกับเรา เพราะว่าเราไม่ได้ปรับกราฟิกโทรศัพท์อะไรให้มันสูงขนาดนั้น เพื่อที่เราจะได้ตกปลาลื่นๆประมาณนี้ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เกมก็มีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะ คือกุญแจเปิดค้างไว้ให้แล้วนะ เราไม่ต้องไปตกเพิ่มแล้วนะ คือจะเอายังไงเนี่ย คือคนคิดเกมจะเอาไงเนี่ย แต่พี่บอกบอกเลยว่าแบบนี้แนะนำดีที่สุดค่ะ คือกุญแจเปิดค้างไว้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็อยากแนะนำอีกอย่าง obby นี่คือหินเอาออกไปได้ไหม หินเอาออกไปได้ไหมให้ obby เนี่ยด่าน obby ออกไปได้ไหมคือพี่ตุยบ่อยมากเลย ไอ้ตุยบ่อยอะไม่มีปัญหาหรอกแต่คือเราต้องไปหาน้ำวนใหม่นี่แหละ คือปัญหาค่ะ จี เอ็ม ต่อไปนะคะ ก็จุดที่ จุดที่จะอะไรอะจะจะที่เราตกนะคะ ก็คือตอนนี้พี่ให้เปิดเรดาร์นะ พี่ก็งงนะ พี่เปิดไปยัง สรุปพี่เปิดแล้ว แล้วพี่ก็ไปปิด แล้วพี่ก็มาเปิดใหม่นะคะ เปิดเรดาร์ไว้ แล้วก็สังเกตถ้ำเอาไว้นะคะ ทุกคน ก็คือตอนเช้าอะถ้ามันมันมืดผิดปกติแปลว่าใช่เลยทุกคนเห็นไหมคะ เวลาเขาทำมา เฮ้ยนี่เช้าเลยเนี่ย ไม่ใช่นะคะ อาการแบบนี้อาการมืด สภาพมืดสภาพอากาศที่มืดแบบนี้คือการเกิดของงูลึกโบราณ นี่เป็นช่วงแรกๆเลย ตัวอักษรมันก็เลยยังเป็นแสงแบบนี้นะคะ ช่วงแรกๆที่พี่แบบว่าเห็นเนอะโอเค ก็คือมันหายไปแล้ว พี่ตกไม่ได้สักตัวก็คือครั้งแรกที่พี่มาตกเลย แล้วก็ครั้งที่สองนะคะ จุดตกก็จะวนลูปไปนะทุกคน ก็คืองูก็จะแบบว่า drop เกิดอะไรประมาณนี้ค่ะ ไม่มีจุดที่แน่นอนเลยแนะนำให้เปิดเรดาร์จะได้สังเกตง่ายๆ แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเรากำลังตกปลาอยู่ในเนี้ยดีๆใช่ไหมคะ อยู่ดีๆก็แบบว่ามืดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นตอนกลางคืนที่มืดผิดปกติ หรือตอนเช้าที่อยู่ดีๆก็มืด เราสามารถแบบว่าเดินหาได้เลยเพราะค่าเปิดเรดาร์มันจะเป็นตัวหนังสือเล็กๆขึ้นนะคะ เมื่อกี้ครั้งแรกที่พี่เข้ามาเลยไม่ได้นะคะ ตกไม่ได้สักตัว ตอนนี้พี่ก็พยายามตกค่ะ ตกไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือจะเป็นการ drop เกิดเรื่อยๆ เห็นไหมคะทุกคนเวลากลางคืนแล้วมีงูลึกโบราณ มันจะมืดแบบมืดมากเลยนะ น้ำมองไม่เห็นเลยนะคะ ทุกคน ขนาดไฟเลยที่ตัวเรายังช่วยไม่ได้อะก็จะประมาณนี้นะ เราก็ตกไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นการสุ่มเกิดของงูเหมือนกัน แรกๆพี่ก็อยากบอกว่าถ้าเรายังไม่เคยตกเลยอะเปอร์เซ็นต์ในการออกนั้นก็จะยากมาก เหมือนพี่ที่แบบว่าอุ๊ยแล้วปลาเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วย แล้วเราก็ยังไม่เคยตกได้เลย มันก็เลยออกยากค่ะ พี่ก็ต้องแบบว่าตกไปเรื่อยๆนะคะ เกมนี้ก็อย่างที่แบบว่าทุกคนรู้นะ เป็นเกมที่แบบว่าต้องใช้ความอดทนความมุ่งมั่นนะความพยายามนะคะ เพื่อที่แบบว่าเราจะได้มีเบ็ดดีๆประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อยู่ดีๆก็เป็นเกมอวดปลาเฉย <laughs> ก็คือเก็บเงินซื้อเบ็ด ตกปลาอวดปลาประมาณนี้ค่ะทุกคนนี่ก็คือตกไปเรื่อยๆเปอร์เซ็นต์มันออกมันยากนะคะ เพราะว่า ครั้งแรกๆเลยคือมันแบบยังไงอะ จะพูดว่าไงอะทุกคนเหมือน จี เอ็ม ก็ยังแบบว่ายัง ล็อกเกมหรอ ยังแบบว่าไม่ได้ตกง่ายขนาดนั้น แรกๆเหมือนได้ข่าวมาด้วยว่า หนึ่งตัวต่อหนึ่งบ่อเหรอโอ้ยนั้นก็โหดเกินนะ เพราะปลาก็ไม่ได้ราคาแพงมากนะคะ ปลาราคาอยู่ที่ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน นะคะ นี่พี่ติดมาแล้วตัวแรก ตัวแรกของพี่จริงๆเลยนะ ก็คือแรกๆที่เกมอัปเดตใหม่ๆเลย พี่ยังไม่มีเบ็ดใหม่ด้วย เห็นไหม พี่ใช้ King Rod ในการตกนะคะ เพื่อที่เปอร์เซ็นต์ในการหลุดยากนั่นเอง ตัวนี้นะจะลบหกสิบนะคะ แล้วแสงที่ขึ้นก็แบบว่าเป็นเสียงเดียวกับกุญแจนะ ที่ขึ้นตรงหัวเราอะเป็นเสียงเดียวกับกุญแจค่ะ แล้วก็ลบหกสิบ ก็คือดึงปลาช้านะคะ ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยตัวแรกของพี่นะคะ นี่ค่ะ งูลึกโบราณก็ชอบตอนกลางคืนนะคะ ชอบนอนบัฟเฟิลค่ะ นี่ค่ะ และนี่ก็คืออีกจุดหนึ่งนะคะ พี่บอกแล้ว คือถ้าเราเปิดเรดาร์เราจะเห็นตัวหนังสือมันทะลุพวกกำแพงพวกอะไรง่ายๆอ่ะทุกคน เนี่ย พี่ก็มาตกรอบสองแล้ว ดู ตกจนแบบว่าได้เบ็ดใหม่แล้ว ถึงแบบมาตกนะ คือแบบว่า เอ้ย ปาล์มไม่ได้ราคาแพงขนาดนั้นก็เลยไปนั่งฟาร์มที่อื่นนะคะ ก็ไม่ค่อยได้เข้าถ้ำเท่าไหร่ เพราะไม่ชอบ obby ค่ะทุกคน ตอนนี้นะ พี่ก็แนะนำนะ จุดฟาร์มเงินที่ดีก็คือที่นี่นะ เพราะว่างูลึกโบราณสุ่มเกิด เราก็จะได้ปลาตัวอื่นๆที่ดีไปด้วยนะ มันเป็นแบบว่าบ่อเนี่ย มันเป็นบ่อที่ดีอะทุกคน ปลามันก็จะแบบว่า ออกดีๆขึ้น ขึ้นมาด้วยค่ะทุกคน ปลามันก็จะแบบราคาดีขึ้นมา เพราะเราจะตกได้สีทอง สีชมพู เยอะเป็นพิเศษ เวลาไม่มีงูบ่องูน้ำลึกนะ อ่า เวลามีแล้วคือเราจะตกแบบว่า ได้ดีเลยค่ะ ก็แนะนำให้มานะ ใครที่กำลังฟาร์มเงินหาเงินนะ พี่ก็ยังไม่ได้นะคะ ตอนนี้ ก็ตกไปเรื่อยๆ เพราะอย่างที่บอกเหมือนแรกๆ แล้วบ่อก็หายวับไปกับตานะคะ นี่บ่อก็หายไปแบบนี้เลย ก็เหมือนแรกๆเขายังแบบว่ายังไม่ปล่อยเยอะเท่าไหร่ พี่ก็ อดไปหลายบ่อเหมือนกันค่ะ เหมือนมันไม่ได้ออกง่ายขนาดนั้น เห็นไหมคะทุกคน ถ้าเราเปิดเรดาร์มันจะเห็นตัวหนังสือแต่ไกลนะ ตอนนี้ บ่อก็มา drop อยู่ตรงนี้นะ เราก็มาทำการตกที่นี่ต่อค่ะ ก็ตกไปเรื่อยๆค่ะทุกคนเห็นไหมคะ ตอนนี้ตอนวันเนอะตอนวันก็ drop นะคะ อยู่ที่ว่าจะเกิดหรือไม่เกิด ให้เราสังเกตง่ายๆ คือหน้าจอมืดเท่านั้นเองค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีแจ้งอะไรมากมายนะ ให้เราสังเกตเอาเอง นี่ตอนนี้พี่ก็ตกนะคะ ตกไปเรื่อยๆค่ะ ทุกคนมันใช้ความพยายามอยู่แล้วเกมนี้ <laughs> ใช้ความพยายามนะคะ นะคะ ถามว่าตกงูลึกโบราณตอนไหนดีที่สุดค่ะ ตอนมีออร่าออโรราค่ะ ไม่ว่าจะปลาอะไรก็แล้วแต่ทุกคนตอนนี้ออโรรามาแรง พี่ยังชอบเลย คือแบบว่าต่อให้ออโรรามาพี่ไม่ได้มาตกในนี้ก็ได้ พี่ไปตกมาน้ำก็ได้ก็คือฟาร์มเงินสบายๆ หรือบางทีก็ไปตกปลากระเบน เมตาทีอะค่ะทุกคน ก็คือฟาร์มเงินได้สบายๆเหมือนกันค่ะ ขอให้มีออโรรานะ เห็นไหมคะทุกคนพี่ก็ตกไปเรื่อยๆนะ ก็คือออกยากแต่คือออกปลาตัวอื่นได้ดีนะคะ แล้วก็เรื่องเบ็ดใหม่นะเบ็ดใหม่พี่ก็จะแจ้งให้ฟังเลยนะ พี่ลองเทียบแล้วนะคะ กับ Enchant Hetty กับ Abyssal นะคะ Abyssal ดีกว่าค่ะทุกคน เพราะว่า Hetty เราตกไวจริง แต่แต่ Abyssal อ่ะ มันทำให้ปลาติดแท็บใหญ่ด้วยนะทุกคน ปลาเราก็จะตัวใหญ่ขึ้นค่ะทุกคน แล้วก็อาจจะติดแสงติดแท็บ Abyssal ด้วยก็จะมีราคามากกว่าค่ะ ถามว่า Hetty อุ้ยติดแล้ว ติดแล้วมัวแต่พูดเยอะนะคะ นี่ก็ติดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็บอกเลยว่าแรกๆเปอร์เซ็นต์ออกยากนะเราต้องใช้ความมุ่งมานะพยายาม Hetty มันก็ดีนะทุกคน แต่อยู่ที่ว่าเราจะมาฟาร์มไหม อืม ถ้าฟาร์มพี่แนะนำเป็นเอสเลนนะคะ เพราะว่าเฮตตี้พี่เอาไปใส่กับตีศูนย์และ แล้วตัวเนี้ยมันมันเร็วอยู่แล้วมันกดไม่กี่ทีมันก็ติด ยิ่งถ้าเราใส่เหยื่อแมลงนะคะ ก็คือวางแล้วติดเลย ไม่ต้องกดอะไรทั้งนั้นค่ะ ก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะ แต่ปัญหาคือเราจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อเบ็ดใหม่ อ่าได้มาแล้วค่ะทุกคน แล้วเขาเรียกว่าอะไร Stand พี่หรือวิญญาณ <laughs> พี่ได้จับมาเพิ่มให้อีกตัวนะคะอ่าเห็นไหมคะ ก็เป็นสองตัวนะ ก็ตกไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ตกจนแสงหาย ถามว่าขายไหม พี่ขายนะ <laughs> พี่ขายทุกตัว พี่ร้อนเงิน เอ้ย แรกๆพี่ไม่ได้ขายดี พี่เอาไปเปย์น้องหมดนะคะ เพื่อให้น้องได้เบ็ดมานะคะ อืมเพื่อนฟาร์มให้น้องเลย ฟาร์มให้น้องได้เบ็ดมา ไอ้เงินเจ็ดแสนห้าพี่ว่ามันยาก มันยากมากเลย พี่ยังแบบว่าจากปลาที่เก็บเอาไว้หลายตัว แล้วก็ปลาหมึกอะที่พี่เคยไปอัพเล่นแล้วหมดไปเป็นแสนเงี้ย พี่ก็ทำใจขายไม่ได้ เพราะขายมันเพิ่งได้ไม่กี่บาทอะ แล้วตอนนั้นพี่ก็แบบร้อนเงินมากก็ต้องแบบมานั่งพยายามตกปลา อุ้ยติดอีกแล้วค่ะทุกคน เห็นไหมคะ เหมือนหลังๆเนี่ยคือมันจะติดง่ายกว่าเดิมนะคะ แต่อยากจะบอกว่าปลาจับยากมาก ปลาตัวนี้เป็นปลาที่แบบว่าดิ้น ดิ้นสุดยอดเลยทุกคน แล้วหลังๆอ่ะพี่ก็จับหลุดบ่อยมากเลย จับแบบว่าเดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็หลุด ก็คือปลาดิ้นแบบนี้นั่นเองค่ะ นี่ ก็ตกไปเลยค่ะ แล้วก็พี่ก็พูดได้หลายเรื่องในเวลาเดียวกันนะ อย่างที่บอกว่าเบ็ดหายาก แล้วก็ก้อนหินหายาก ทุกอย่างหายากหมดทุกคน คือเบ็ดเนี้ยมัน อุ้ยติดอีกแล้ว คือเบ็ดเนี้ยมันคือแบบว่ามันดี มันดี มันดีนะปัจจุบัน แล้วราคามันก็แรงเท่ากับที่มันดีเลยค่ะทุกคน แล้วการว่ายหาเบ็ด ว่ายหาซื้อเบ็ดพี่ก็จะตุยเหมือนกันนะทุกคน ขนาดถังออกซิเจนระดับสูงอะ ครึ่งถังอะ พี่แทบตุยนะคะ ก็หมดไปแล้วบ่อนี้ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็คือคร่าวๆก็อย่างนี้เลยนะทุกคน เราก็ตก ตกจนหมดนะคะ เพราะมันไม่มีเวลาบอก แต่พี่ก็ไม่เคยนับเวลานะ อันนี้เป็นแมปใหม่แล้วนะ เป็นคลิปใหม่นะคะ ก็คือมีออโรรานะ อยากจะบอกว่าติดดีมาก จริง ออโรราพี่ยอมรับเลย ตอนที่นี้มาแรงมาก ไม่ว่าจะแบบว่าตกปลาอะไรก็คือติดดี สีชมพู สีทองนี่คือออกเกลื่อนเลย ตอนนี้ก็มีเพื่อนมาหนึ่งคนนะ แล้วนี่เพื่อนก็มาอีกคนแล้วค่ะ นี่พี่ได้คนแรกเลยนะ อยาก อยากจะโม้ <laughs> ได้คนแรกแล้วก็ได้แค่ตัวเดียวด้วย <laughs> แต่พี่ก็จะให้ดูนะว่าพี่ไม่เกี่ยวกับพี่นะ คือเพื่อนก็แบบว่าได้ดีนะ เห็นไหมเนี่ย คือเพื่อนได้ พี่ตัดคลิป พี่ไม่ได้แต่เพื่อนได้นะ คือให้ดูแบบว่าหลังๆคือออกง่ายนะคะ ไม่เหมือนแรกๆนะ ที่ไม่ ที่ออกยากนะ แล้วก็บอหนึ่งตกได้หลายตัวเนี่ย เห็นไหม เพื่อนตกได้แบบว่าเยอะมากนะคะ แต่พี่คือตัวเดียวค่ะ เห็นไหม เพื่อนตกแบบว่า โอ๊ย ตกแบบว่าสุดยอด แต่พี่ได้ตัวเดียวค่ะ นี่ออโรราก็เป็นอย่างนี้ แต่พี่ไม่ ไม่น้อยหรอก เพราะว่าอย่างน้อยพี่ก็ได้สีชมพูมาเยอะแยะเลยค่ะ นี่ก็ตกไปเรื่อยๆ เพื่อนก็แบบว่าติดกันผัดกันติดนะคะ อาจจะมีหลุดกันบ้างเป็นเรื่องปกติค่ะ เพราะว่าใครๆก็จับหลุดได้ นี่ขนาดแสงหมดแล้วนะ เพื่อน เพื่อนลากตั้งแต่ตอนมีแล้วยันแสงจะหมดนะ เห็นไหม เฮ้ยแต่ยอมรับเพื่อนเก่งมากเลย เพื่อนใช้ตีศูนย์ตกอะ เบ็ด เบ็ดไทเดนะไม่ค่อยแบบถูกโฉลกกับพี่เท่าไหร่ พี่ชอบตกหลุดนะคะ เพราะว่าบางทีเบ็ดก็ไม่ฟันให้พี่นะ แต่น้องเขาตกเก่งอะ่ะ เห็นไหม เขาได้มาเป็นที่เรียบร้อยบ่อสุดท้ายนะ และเราก็ยังตกต่อไปเรื่อยๆ เนื่องจากออโรรานะคะ เราจะไม่ไปไหนค่ะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ กับคลิปนี้ก็คือ ให้เราเปิดเรดาร์เอาไว้นะ แล้วก็สังเกตนะคะ จะงูลึกทะเลจะตกได้ทั้งกลางคืนและกลางวันนะคะ อยู่ที่แบบว่าแสงนะว่ามันมืดตอนไหน และเราก็ตามตัวอักษรเรดาร์ไปนะคะ ว่าบ่อเกิดตรงไหน ถ้าเราตกก็คือว่าราคามันดีกว่าเนอะ ต่อให้งูลึกไม่ออก แต่ปลาตัวอื่นก็เปอร์เซ็นต์ออกสูงค่ะ แล้วตอนนี้เกมก็เหมือน buff ให้ออกง่ายขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้พี่ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ